สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 12 มิถุนายน กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เป็นกรณีพบหนอนในอาหารปรุงสุกนะคะ เนื่องจากเมื่อวันไหว้บ๊ะจ่างที่ผ่านมา มีประชาชนโพสต์บนอินเทอร์เน็ต ระบุว่าได้ไปซื้อไก่ทอดที่ตลาดแห่งหนึ่งในเขตอู้ฟงนครไถจง เมื่อเสร็จพิธีเซ่นไหว้ก็กลับมาบ้านและกินไก่ไปหนึ่งคำ แล้วจึงพบว่าในไก่มีหนอนตัวเล็กอยู่หลายตัวสำนักงานความปลอดภัยอาหารได้แจ้งร้านค้าให้ปรับปรุงแก้ไขภายในเวลาที่กำหนด มิฉะนั้นจะต้องระวังโทษปรับ 200 ล้านเหรียญไต้หวัน เมื่อมองดูน่องไก่ที่รับประทานเข้าไปอย่างละเอียด พบว่าภายในมีหนอนหลายตัวดิ้นไปมา เด็กๆไม่กล้ารับประทานอีก ผู้ซื้อได้โพสต์ลง Facebook เผยว่า เมื่อวันไหว้บ๊ะจ่างที่ผ่านมาได้ไปซื้อไก่ทอด 3 ชิ้น กลับมาที่บ้านปรากฏลูกกัดไป1คำ พบว่าข้างในมีหนอนอยู่ จึงสงสัยว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยอาหารโดยวันที่ 12 มิถุนายน เจ้าหน้าที่จากสำนักงานความปลอดภัยอาหารได้ไปที่ร้านค้าแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอู้ฟงนครไถจง เพื่อดำเนินการตรวจสอบแต่ร้านปิด โดยประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเผยว่า ร้านขายไก่ทอดเจ้านี้ดำเนินกิจการมาหลายปีแล้ว และกิจการรุ่งเรืองมาก ดังนั้นจึงไม่อยากเชื่อว่าจะเจอหนอนในน่องไก่ทอด ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเผยว่า ร้านค้าหลายแห่งก่อนจำหน่ายจะทอดน่องไก่ไว้ก่อน พอมีคนมาซื้อจึงนำไปอุ่นอีกครั้ง อาจเป็นไปได้ว่าอุณหภูมิข้างในกับข้างนอกเนื้อไก่ต่างกันมาก ประกอบกับอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเปิด จึงทำให้เกิดการปนเปื้อนของไข่แมลงวันในเนื้อสัตว์ได้ คุณผู้ชมคะสำนักงานอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขไต้หวัน ได้ออกประกาศล่าสุดเกี่ยวกับการสุ่มตรวจสินค้านำเข้าที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ในที่นี้มีซอสปรุงรสนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาจำนวน 3 ล็อตที่ถูกตรวจพบสารก่อมะเร็งเอทิลีนออกไซด์โดยผลิตภัณฑ์ที่ตรวจพบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ประกอบด้วยซอสบาร์บีคิว ซอสสเต็กเนื้อวัวและอื่นๆ โดยสินค้าทั้งหมดต้องถูกตีกลับหรือทำลายทิ้ง
สเต็กร้อนๆ เสิร์ฟบนถาดเหล็กและรับประทานกับซอสสเต็ก A1 ถือเป็นเมนูโปรดของนักชิมจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศรายชื่อสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งรวมถึงซอสสเต็ก A1 ที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาโดยจานอินเทรดดิ้ง พบว่ามีสารกำจัดศัตรูพืชตกค้าง เอทิลีนออกไซด์ รวมทั้งหมด 36 ลัง 122.47 กิโลกรัม จะถูกส่งคืนหรือทำลายทิ้ง
美国输入的牛排酱被检出环氧乙烷0.3 ppm。
นักพิษวิทยากล่าวว่าเอทิลีนออกไซด์ถูกจัดให้เป็นสารก่อมะเร็งระดับที่ 1 โดยองค์การอนามัยโลก ปัจจุบันในหลายประเทศส่วนใหญ่มีการใช้สำหรับฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น เช่น สหรัฐอเมริกาและแคนาดา ที่อนุญาตให้ใช้เป็นสารต้านเชื้อราและแบคทีเรียในเครื่องเทศ ผลิตภัณฑ์ทางเกษตรและอื่นๆ อย่างไรก็ตามแพทย์เตือนว่าหากสัมผัสเป็นเวลานานแม้เพียงปริมาณเล็กน้อย ก็อาจทำให้เกิดมะเร็งได้
长久的话，它会增加血癌还有淋巴癌的风险。那另外，我们一些医学研究也看到说，环氧乙烷长期的暴露的话，它会增加神经病变的风险。
นอกจากนี้ยังมีซอสนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาอีก 2 ล็อตได้แก่ เวนิเกรตเดรสซิ่งสูตรไร้น้ำตาล และซอสสโมคชิโพเลตแอนด์ไลม์มาริเนต นำเข้าโดยบริษัทเห่าฉืออีกด้วย สินค้าทั้งหมดจะถูกส่งคืนหรือทำลายทิ้ง
สัปดาห์ที่แล้วไต้หวันมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันโควิด -19 ที่ป่วยซ้ำเพิ่มใหม่กว่า 300 รายนะคะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาการแพร่ระบาดมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จึงคาดว่าจะเข้าสู่ช่วงแพร่ระบาดอีก นอกจากนี้กรณีอาหารเป็นพิษจากร้านโพลัมโคปิเทียม ก็ส่งผลให้เมื่อวานนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มใหม่อีก1ราย เป็นหญิงวัย 46 ปี และกลายเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 6 จากกรณีดังกล่าว
อาหารเป็นพิษโปลัมโกปิเตียนมีผู้เสียชีวิตอีกรายเมื่อบ่ายวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุ 46 ปี เธอไปที่ร้านเมื่อปลายเดือนมีนาคมและได้รับพิษหลังจากกินเส้นก๋วยเตี๋ยว หลังจากได้รับการปลูกถ่ายตับอาการของเธอก็ทรงตัวอยู่ระยะหนึ่ง แต่เมื่อวันที่ 11 สถานการณ์กลับแย่ลงและเสียชีวิตในที่สุด จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขในบรรดาผู้ป่วยอาการหนัก 7 ราย มีผู้เสียชีวิต 6 ราย และออกจากโรงพยาบาลได้เพียง 1 รายในแง่ของการแพร่ระบาดของโควิด-19 สัปดาห์ที่แล้วมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 328 ราย เพิ่มขึ้น 25% จากสัปดาห์ก่อน และมีผู้เสียชีวิต 20 ราย บ่งชี้ว่าไต้หวันเข้าสู่ช่วงการแพร่ระบาดแล้ว
目前大概是每10万个人有1.53个一个人次，所以我们目前认为，目前我们 COVID 呢有进入流行期的一个现象。
การประเมินโดยพิจารณาจากจำนวนผู้ใช้ยาต้านไวรัสแบบรับประทานและจำนวนผู้เสียชีวิต แสดงให้เห็นว่าการแพร่ระบาดของโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ กำลังแสดงสัญญาณของการฟื้นตัวจึงประมาทไม่ได้ CDC คาดว่าการแพร่ระบาดระลอกนี้จะยังคงเป็นระลอกๆ แต่อาจเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงเวลาสั้นๆ และจะลดลงอย่างช้าๆ จนถึงเดือนสิงหาคมหรือกันยายน
เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ มีกรณีชายชาวจีนแผ่นดินใหญ่รายหนึ่ง ขับเรือสปีดโบ๊ทเข้ามาที่บริเวณท่าเรือต้านสุยนะคะ ซึ่งถือเป็นกรณีแรก คณะกรรมการกิจการมหาสมุทรไต้หวันเผยว่า แม้ชายคนนี้จะอ้างว่ากำลังหลบหนีเพื่ออิสรภาพ แต่ภูมิหลังของเขาคือทหารปลดประจำการของกองทัพจีน ดังนั้นวัตถุประสงค์ที่แท้จริงกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน
他曾经担任海军，而且还做过艇长。
กวนปี้หลิงประธานคณะกรรมการกิจการมหาสมุทรไต้หวันกล่าวว่านี่เป็นเคสแรกที่ขับเรือสปีดโบ๊ทบุกรุกเข้ามาถึงท่าเรือต้านซุย เป็นชายแซ่หร่อนชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่มีภูมิหลังเป็นทหารปลดประจำการของกองทัพจีน ตอนนี้ได้ส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการดำเนินการสอบสวนแล้ว ขณะเดียวกันกรณีนี้แสดงให้เห็นว่าการสกัดกั้นของหน่วยยามฝั่งเกิดความหละหลวม สำนักงานหน่วยยามฝั่งแถลงว่าทั้งหัวหน้าเขตภาคเหนือและเจ้าหน้าที่ตรวจรักษาความปลอดภัยรวม10นายจะต้องถูกลงโทษตักเตือนตามลำดับ ช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้ค่ะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะร้านขายสัตว์เลี้ยงด้านในได้รับความเสียหายทั้งหมดคาดมีสัตว์นับพันตัวถูกไฟคลอกเสียชีวิตหน่วยดับเพลิงในพื้นที่ระบุว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิต
กลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากตลาด หน่วยดับเพลิงระดมฉีดน้ำเพื่อดับไฟ ตลาดจตุจักรได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้เมื่อเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของวันที่ 11 มิถุนายน และเกิดเพลิงไหม้ลุกลามเป็นบริเวณกว้าง แม้ว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะดับไฟได้ในครึ่งชั่วโมงต่อมา แต่มีสัตว์มากกว่า 1,000 ตัวต้องตาย โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
เพราะว่าจากที่เห็นสภาพก็คือเขาอยู่ ในที่ของเขาอะในกล่องเขาก็คือเขาไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ เป็นความร้อนกับควันไฟใช่
ตลาดนัดจตุจักรเป็นตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในกรุงเทพ มีร้านค้านับหมื่นร้านอัดแน่นอยู่ในตรอกแคบๆ ว่ากันว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมและใช้จ่ายเกือบ 200,000 คนในทุกสัปดาห์ ร้านจำหน่ายสัตว์เลี้ยงตั้งอยู่ในโซน 4 จาก 27 โซนในตลาด มีพื้นที่รวมประมาณ 1,400 ตารางเมตร จากการตรวจสอบเบื้องต้นของนักดับเพลิงพบว่าร้านค้าสัตว์เลี้ยงเกือบทั้งหมด 118 ห้อง ถูกไฟไหม้วอดเป็นจุณ
ตั้งแต่ได้ยินข่าวเนาะที่เพื่อนโทรมามันช็อกค่ะ มันเหมือนกับว่าอยากร้องแต่มันร้องไม่ออกอ่ะมันไม่รู้จะร้องยังไง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่ระบุว่าเหตุเพลิงไหม้สงสัยว่าเกิดจากการลัดวงจรของสายไฟ กลุ่มพิทักษ์ความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตสัตว์ภาคประชาชน มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า เนื่องจากมีการลักลอบค้าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย จึงเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งปราบปรามเพื่อหยุดพฤติกรรมอันโหดร้ายนี้
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะจากกันด้วยภาพสัตว์คลายร้อนที่เม็กซิโก แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ